ยาคุมชนิดไหนเหมาะกับคนที่ไม่เคยมีน้องที่อยากจะบอกแบบนี้ว่าสาวๆคนไหนที่ยังไม่เคยมีน้องหรือไม่เคยมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นกิ๊ฟอยากจะบอกแบบนี้ว่าอยากแนะนำสำหรับสาวโสดนะหรือสาวที่ยังไม่เคยมีน้องพูดง่ายๆอ่ามาดูกันเลยว่าแบบไหนถึงจะเหมาะมากที่สุดยาคุมที่อยากจะบอกโดยปกติเรามีด้วยกันสามแบบเนาะแบบทานเนาะแล้วก็แบบฉีดแล้วก็แบบฝังแต่กิ๊ฟอยากจะแนะนำสองแบบนี้ด้วยกันนะที่เหมาะกับคนที่ยังไม่เคยมีน้องนั่นก็คือแบบทานนะกับแบบฉีดโอเคไหมคะแบบทานเราจะทานแบบยี่สิบเอ็ดเม็ดหรือยี่สิบแปดเม็ดอันนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่สะดวกเลยหรือบางคนทานไม่ไหวทานแล้วมันมีอาการข้างเคียงรู้สึกว่ามันไม่ work เราก็เปลี่ยนเป็นแบบฉีดแบบฉีดโดยส่วนมากมีแบบหนึ่งแบบสองแบบสามแบบที่หนึ่งคือหนึ่งเดือนแบบที่สอง สองเดือนแบบที่สาม สามเดือนแบบที่สองเดือนกรณีโดยทั่วไปเขามักจะยกเลิกเขาไม่ค่อยใช้นิยมใช้กันแล้วเหลือแบบหนึ่งเดือนกับแบบสามเดือนกิฟแนะนำให้เป็นแบบหนึ่งเดือนคือฮอร์โมนรวมถ้าสาวๆคนไหนสามารถฉีดได้โอเคไหมคะอยากให้เป็นแบบหนึ่งเดือนจะดีที่สุดแต่ถ้ามันไม่ไหวไม่ได้มีผลข้างเคียงด้วยนั้นเราจะปรับเป็นสามเดือนถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่ถ้าอยากให้กิฟแนะนำกิฟแนะนำแบบทานกับแบบฉีดแบบหนึ่งเดือนโอเคไหมคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ